หกสิบบ่หันอัน
ครับโทษนะครับพ่อแดง
เพิ่น เพิ่นบ่มาหาผม
อืมแต่ว่าเพิ่นมาอยู่ตลอดอยู่เนาะ
เพิ่นเอาเงินใหม่ผมหกสิบบาท
ครับ
บาทนี้เพิ่นอาจารย์เพิ่นก็บ่มา
โอ้ ครับ
ครับ อาจารย์บาวแอมเราทงเนี่ยติดธุระครับเอาตั้งกล้องพ่อเทืองครับผม
อ๋อครับ
ตั้งแล้วตั้งแล้ว
พอแดงเพิ่นขอ
คร
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ครับ
ครับ
สวัสดี
พ่อแดง
พอแดง
ค่
สวัสดี
อีกรอบ
ครับ
ครับ
ะ
ผม
สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแดงฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
พ่อแดงฝันแม่นครับ
ครับผม
ค่ะเขาจะได้กับว่าแอม มาตามเพิ่นดุ
ก้อนๆนะครับ
สวัสดีน้ำกลนเนาะครับผมท่านผู้
อยู่บ่
ถูกก้อนๆนี่สาม
ชมเนาะ
ค่ะ
ตัวโตดเป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็บ่ค่อยฝันอีกเลย
อืม
มาเมื่อนี้ฝันแล้วว่าสันครับ
เข้าสามตัวเพิ่นติพอ
ครับ
ครับผม
ฝันแนวไหนครับพ่อแดงเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
อันเพิ่นบอกให้ผมไปพ่นเพิ่นอยู่ครับ
ค่ะ
เจ้าที่เพิ่นนั่นล่ะผู้ผมนั่นล่ะผู้เคยเพิ่นมาให้ผมนั่นล่ะเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้
ไปเบิ่งเอาอยู่โพ่นเด้อว่าซั่น
ค่ะพ่อ
ผมก็เลยไปซับหน่อไม้ไปซับหน่อไม้มาแกง
ค่ะพ่อ
บัดเห็นอยู่โพ่นเพิ่น
ค่ะ
เป็นอันเบิ่งเป็นเบิ่งร่วมเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ครับ
บัดนี้บ้าเอ้าอย่างน้อว่าให้มาเบิ่งโพ่นก็คือจังมาเบิ่งแต่โพ่นตัวนี่ว่าซั่นผมว่าน้อ
ค่ะ
บัดเบิ่งคักๆมามื้อสองผมไปอีก ให้เบิ่งคักๆเพิ่นมาก็คือ
ค่ะพ่อ
เพิ่นมาเข้าฝันอีก
ครับ ให้ไปเบิ่งคักๆว่าซั่นให้มันเห็นคักๆว่าซั่นเอาเด้อไปเบิ่งข้างข้างกอไผ่นั่นน่ะโลดเพิ่นว่าผมก็ไปเบิ่งอยู่ในข้างกอไผ่บัดนี้
ค่ะ
เป็นห้อยเพิ่นเขียนอันโพข้างโพนนะครับ แบบว่าเพิ่นจอเป็นจอเป็นหูเป็นหูเป็นนะครับ
ครับ
เลยว่าโอ้อีดีบ่ผมก็เลยว่าซั่นไปเบิ่งก็แม่นอีดี
ค่ะ
แม่นอีหยังล่ะครับพ่อแดง
อันเพิ่นก็
เห็นหยังพ่อ
อันเพิ่นจอคือตัวเลขนี่นะครับ
อืม ค่ะ
เฮ็ดเป็นหูเป็นหูลงมานะครับสี่เพิ่นก็เฮ็ดอันเป็นหูลงมาคือเลขสี่นี่ครับ
ครับ
บาดนี้บาดนี้เพิ่นไปเฮ็ดข้างกันอีกข้างตัวเลขสี่เพิ่นนั่น
ค่ะ
เฮ็ดเป็นบ้งคือเลขสามบาดนี้
ค่ะ
ผมเบิ่งข้างๆบาดนี้เอ้าสี่สามมาเบิ่งไปอีก เป็นเลขแปดบาดนี้จังใดออกไปแบบนี้เกี่ยวคดหัวเขาใส่กัน
ค่ะ
อืม ครับ
ผมก็เลยว่า โอ้สาธุว่าซั่นอันบุญมาอีกแล้วเนาะว่าซั่นผมว่าเนาะ
ค่ะพ่อ
เพิ่นว่าว่าเบิ่งคักๆบาดนี้เพิ่นมาอีกสุดสองเพิ่นก็บอกไปเบิ่งอีกก็โตเก่าอีก
ตัวเก้าตัวใดพ่อ
438ครับ
สี่สามแปด
สี่สามแปด
ครับผม
อืม
ผมไปเบิ่งสามเทื่อพุ่นเด้
เห็นชัดเจนแห้งไหมบ่พ่อแดง
ครับผม
อืม
มามื้อหน้าผมไปก็ลบออกเลย
ค่ะ
บ่เห็นเลยบาด
โอ้
เพิ่นมา มาเขาความฝันผมคักเด้อมื้อนี้เพิ่นว่า
อืมสามตัวนี่ล่ะบ่พ่อ
ผม ครับผม
สี่สามแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้ใดล่ะครับไปเขียนไว้ตรงนั้น
อัน ปู่ครับ
เป็นปูบ่ครับอืม
ครับ ผู้เพิ่นให้ผมสุดก่อนนี่ล่ะตาเพิ่นอันให้อาจารย์ไปถือกันล่ะ
ครับ
โอ้เพิ่นเพิ่นเคยให้พ่อแดงมาแล้วแม่นบ่
สุดก่อน
ครับเพิ่นให้ผม
ครับผมอ๋อ
มาและเทื่อนึงน่ะ
เคยถือตัวใดพ่อที่
ครับ
อัน
สุดก่อนเพิ่นให้
อู้ก็ลืม ลืมเด้อ
มันดนบ่พ่อ
บ่าวแอมเราทงก็ลืม
มันโดนนะครับ
โอ้แต่เคยถือเคยให้
แต่ว่าเป็นสามตัวแม่นบ่ครับงวดนั้นโอ
ครับ ครับ ครับผม
อืม
้ยเนาะ
สองโตวก็ถือมาแล้วครับ
ป๊าด
แม่นบ่บ่าว
มันหลาย
สองตัว
แอม
มันหลายงวดเนาะ
ก็ถือได้เพิ่น
ครับหลายงวด
มันย้อนหลังพี่น้อง
อันอันว่าว่าลักษณะเจ้าที่เจ้าทางให้อัน
ค่ะ
FC เพิ่นฟังนะครับ ว่าเป็นลักษณะใดครับพ่อแดง
เออบอกให้ฟังแห
อัน
อืม
น่
ผมบานนี่เนาะ
ค่ะ
เคยเพิ่นเคยให้มาเนาะ
ครับ
บานนี้เพิ่นก็ให้เที่ยวนี้ให้เต็มเต็มๆเลย
อืม
แบบว่าจอให้ผมเบิ่งจอเป็นหู้เป็นหู้มาดีละครับ
เจ้าเป็นตัวเลขให้เลย
ครับสุเทือเพิ่นมาแต่เขาควบฝันเอาโดดนาครับ
อืม เจ้าที่นี่ผู้หญิงหรือผู้ชายฮะ
บ่
ผู้ชายครับนี่หน่อยใจจอยคือกันกับผมนี่
อืม ค่ะ
คนนั้นบ่สูงบ่ใหญ่หรอก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นอัน ขอกินหยังผมก็จัดให้เพิ่นกินนะครับ
โอ้
สามตัวก็ให้ถือมาแล้ว
ครับสองตัวก็ให้มาแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่า โอ้ บุญบาสนามีแล้วเนาะว่า
ค่ะ
ไปเบิ่งอันมาเขาความฝันอีก
ครับ
ให้ผมไปเบิ่งอยู่โพ้นปวก
ค่ะ
อืม
อันจอจอจอเป็นหัวมากนะครับ
ครับ
จอที่แรกผมก็ว่าไปเบิ่งไปเบิ่งเนี่ยจอไปคือเด็กสี่นี่
ค่ะ
จออีกขางนั้นมาอีกคือเด็กสาม
ครับ
ค่ะ
อืม
จอขางเด็กสามคือเด็กแปด
ค่ะ
อืม
แต่ว่า โอ้ ผมจะไปจุดถูกใบแล้ว
ตำปูเป็นให้สามตัวเลยตัวนี้
อืม
ครับ
อืม ครับ
มีเที่ยวนี้เราให้สามตัวครับ
สี่สามแปดได้เป็นวะครับ
ครับ
สี่สามแปด
ไปสามเทือได้สามเทือ
ครับ
ตัวเลขนี้ได้ แต่ละตัวเนาะเทือละตัวเนาะ
ครับ เพิ่นก็เฮ็ดใบอัน ไปเทื่อเดียวนั่นนะครับ เพิ่นให้ไปเบิ่งผมไปเบิ่งให้มั่นใจ
โอ้
ไปเบิ่งสามเทื่อก็เป็นตัวเก่า
ค่ะ
เป็นหูเป็นหูคือเก่า
ไปสามเทือกันยังเป็นตัวเก่าคือเก่า
เพิ่น เพิ่นมาบอกผมสามครั้งนะครับ
เป็นสีหยังคะพ่อแดง
ค่ะ
ฮะ
ตัวเลขเห็นเป็นสีหยัง
อันเป็นแบบเป็นหูนะ
โอ้เป็นหู
แบบว่าคือเฮาจ่อเอานี่
เป็นเป็นห้อยปอกปอกจัวน่ะ
โอ
นะ
ปอก้จ๋อน่ะนะครับ
คือปวกจ่อนี่
ค่ะ
แต่ว่าไปเบิ่งยามใดก็มันบ่ทันได้รบเนาะเพิ่นก็มาเขาฝันมาให้ผมไปเบิ่งอีก
ค่ะ
เพิ่น
ผมก็
อืม
มาเยี่ยม
เลยเข้าไปอีก
ค่ะ
มามือหนัง ผมก็ไปอีก
ค่ะ
เห็นอีก
เห็นตัวเก่าอีกครับ
แต่ว่าเที่ยวที่สี่ไปแล้วบัดนี้
บ่เห็นครับบาด
หายเลย
ครับ เป็นพ่นปวกคือเก่าเลย
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อแดงครับผมเป็นผีเจ้าที
จังว่าโอ้ มีอันเที่ยวนี้เพิ่นว่าให้จ๋าจ๋าเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมาบอกผมอีกเด้
อืม
เขาความฝันผม
อืม ครับ
ค่ะพ่อ
อันเอาคักๆเด้อว่าซั่นงวดนี้ งวดให้60ก็บ่มาแล้วว่า
ค่ะ
แสดงว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้อยู่
ครับ60 เพิ่นน่ะเอาเงินมาให้ผม60บาท
โอ้
ครับ
นักข่าวบ่มาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายพี่น้องค่ะ
หกสิบบาทมันก็ตรงอะเนาะมันศูนย์หกเนาะอืมมันก็เลขตัวเดียวนึงก็ตรงเป๊ะแล้ว
หกศูนย์ศูนย์หกเนาะค่ะเนาะ
ถือว่าปูเพิ่นให้ต่องวดอยู่เนาะครับเนาะ
เพิ่น
ครับผมเพิ่นก็ให้ดีอยู่ครับ
เพิ่นบอกว่าจะได้ก็งวดที่แล้ว
งวดที่อาหารบ่เพิ่นเอาเงินให้ผม60บาท
เอาเงินให้หกสิบ โอ้
ให้ไปซื้อน้ำมาให้เพิ่นกิน
ค่ะ แอดแอดมินก็บ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ด ผมก็เลยไปซื้อบ่มีเงินผมก็ไปเซ็นเขามากน้ำแดง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ปูกินเรียบร้อย
ขวดหนึ่งผมก็ เทให้เพิ่นกินครับ
ค่ะ
หกสิบบาท
ครับ
งวดที่ผ่านมากับกับ
หกศูนย์ศูนย์หก
แม่นกลับไปกลับมาเนี่ยเลขตัวเดียวนะเจเนาะหกสิบบาทอืม
ค่ะ ค่ะ งวดนี้เพิ่นให้สามโตเข่งๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม เพิ่นก็บอกผมคักๆเลยนี่มาเอาให้คักๆเลยงวดนี้เพิ่นว่า
เอาให้คักๆค่ะ
อื ม
ว่านี่จังได๋เฮาก็
ตัวเลขของพ่อแดงนะคะ
อันจังไดก็จังไดเพิ่นก็ติดต่อเจ้ามาอยู่ดอกเพิ่นว่าตัว
อ
ค่ะ
นี้
ืม
งวดนี้เอาคักๆโลดเด้อเพิ่นว่าครับ
ค่ะ
ครับ
เพิ่นบอกผมเนาะ
ครับ
มาปลุกผม ผมก็ว่าโอ้ปูว่าซั่นไปเบิ่งก็เป็นตัวเก่าว่าซั่น
ค่ะ
อันไหนก็เฮ็ดคือตัวเก่าแท้ว่าซั่นผมก็ได้วาจั่งซี้
ครับ
ค่ะพ่อ
บาดจอเตาหู้ตัวเก่าบาดนี่
ครับ เอา
438คือเก่าครับ
สี่สามแปดที่เก่า
สี่สามแปด
ครับ
อ่านะครับ ผมสี่สามแปดเด้อครับท่านผู้ชม
สี่สามแปดสี่สามแปดค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆครับคุณพ่อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขกระมิ่งของเฮาจะขึ้นตัวเลข
อ่ะพ่อ
อ่ะ
ช่วงให้
ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ
เดี๋ยวโชว์ตัวเลขให้ FC ได้ดู
นี่ครับ เอาขึ้นมาเลย
FC ไว้แคปหน้าจอนะครับ
แวบหนึ่งนะคะ
ครับเพื่อ FC จะขึ้นหน้าจอไว้เนาะครับผมเนาะนี่
เอาพี่น้อง อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ ไม่สามารถที่จะโชว์ได้นานนะคะ
สี่สามแปดครับผม
ใครเข้ามา
แต่ตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ
แคปไว้เด้อนะคะ
วินวินเอาเมนบอพอเซียน
ครับ สี่สามสามสี่สี่แปดแปดสี่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ เป็นตัวเลขของพ่อแดงนะคะแอดมาตามงวดแรกนะคะ พ่อแดงฝันนะคะ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดี เคยเขาสามโตวกับเขามาแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ได้ตัวเลขของปูมาสามตัวเข่งๆเพิ่นว่าให้เอาเลยงวดนี้ให้เอาตัวนี้ล่ะนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะบูชาของดีเอ่อเป็นวัตถุมงคลของปูศิลานะคะแอดมีของดีมาฝากนะคะกับ FC นะคะผู้ใดยังบ่มีดวงบ่มีโชคนะคะ สามารถทักแชท add ไลน์หรือไม่ก็โทรมาหาแอดมินได้เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ